เผยสเปคแรก iQOO 11 ใช้ชิปตัวแรงรุ่นล่าสุด Snapdragon 8 Gen 2 พร้อมจอใหม่ E6 AMOLED ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่าทาง iQOO จะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อย่าง iQOO 11 ออกมาด้วยครับ ตามรายงานระบุว่า iQOO 11 จะใช้ชิปประมวลผลรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Qualcomm อย่าง Snapdragon 8 Gen 2 พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ E6 AMOLED ที่ผลิตโดยทาง Samsung ซึ่งจะมีความโดดเด่นด้านค่าความสว่างระดับสูง และการใช้พลังงานแบตเตอรี่ระดับต่ำ ส่วนสเปคอื่นๆ ยังไม่มีการเผยออกมามากนักนะครับ แต่มีข้อมูลว่านอกจากรุ่น iQOO 11 แล้ว จะมีรุ่น iQOO 11 Pro ที่จะมาพร้อมกับจอคมชัดระดับ 2K มีค่า refresh ระดับ 120 Hz แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ